เคยสงสัยไหมครับว่าชีวิตของเกษตรกรในชนบทอีสาน ในหนึ่งปีพวกเขาใช้ชีวิตกันอย่างไร คลิปนี้จะพาไปดูภาพรวมวิถีชีวิตที่สนุกสนาน ประนีประนอม เรียบง่าย แต่เต็มไปด้วยความหมายภายใน สาม นาทีครับ
หัวใจหลักของสังคมอีสานคือครอบครัว ที่นี่ส่วนใหญ่เป็นครอบครัวใหญ่ มีความผูกพันในสายเลือดอย่างแน่นแฟ้น อาชีพหลักคือเกษตรกร ทำไร่ ทำนา พวกเขามีจิตวิญญาณที่ผูกพันกับพระพุทธศาสนา และมีวิถีปฏิบัติที่สืบทอดกันมาอย่างเคร่งครัด
ชีวิตในแต่ละปีของพวกเขาจะหมุนเวียนไปตามสองสิ่งสำคัญ คือฤดูการทำนา และประเพณีฮีตสิบสอง หรือบุญประเพณี สิบสอง เดือน ที่มีกิจกรรมร่วมกันในชุมชนตลอดทั้งปี ชีวิตจึงเป็นเหมือนวงล้อที่หมุนวนซ้ำๆ ทำนาตามฤดูกาล ทำบุญตามประเพณี เป็นแบบนี้ตลอดหนึ่งช่วงชีวิต
เป้าหมายแห่งอนาคตของชาวเกษตรกรชนบทภาคอีสานที่การพัฒนายังเข้าถึงไม่มากนัก ไม่ได้หมายรวมว่าทุกคน เพราะยังมีความแตกต่างกันบ้างกับสังคมเมือง ในแง่ค่าครองชีพค่อนข้างต่ำเมื่อเทียบกับสังคมเมือง
แล้วพวกเขามีรายได้จากไหน หลักๆ ก็มาจากผลผลิตการเกษตร ที่เหลือเก็บไว้กิน บวกกับรายได้เสริมจากการปลูกพืชนอกฤดู เลี้ยงสัตว์ งานรับจ้างค้าขายเล็กๆ น้อยๆ แล้วเป้าหมายของพวกเขาคืออะไร ก็ไม่ต่างจากเราทุกคนครับ อยากให้ครอบครัวอยู่ดีมีสุข มีกินมีใช้ไม่ลำบาก อยากให้ลูกหลานมีงานดีๆ มีอนาคตที่มั่นคง และที่สำคัญที่สุด อยากให้ฟ้าฝนเป็นใจ ให้พืชผลเจริญงอกงาม
การดำเนินชีวิตประจำในแต่ละวันตั้งแต่ตื่นจนหลับของชาวชนบทอีสานที่มีอายุ สี่สิบ ขึ้นไป ที่ตัดสินใจแล้วที่จะลงหลักปักฐานในท้องถิ่นกำเนิด มักจะยึดมั่นแน่วแน่ในแนวทางของบรรพบุรุษ ให้ความสำคัญกับผืนไร่ผืนนา ฟ้า ฝน บ่นพร่ำในใจวิตกกังวลกลความหวังปีนี้ไม่ดีปีหน้าเอาใหม่ ซ้ำซากวนลูปคล้ายๆกันแทบทุกวัน จากวันเป็นเดือนจากเดือนเป็นปี จากปีเป็นชั่วชีวิต
สรุปแล้ว วิถีชีวิตของเกษตรกรอีสาน คือชีวิตที่ผูกพันกับธรรมชาติ ครอบครัว และความเชื่อ แม้เส้นทางการเดินจะแตกต่างจากคนในเมือง แต่เป้าหมายปลายทางของชีวิต ที่อยากเห็นคนที่เรารักมีความสุขนั้น ไม่ได้แตกต่างกันเลย